ไป
เฮ้ย
หาช้างเลย
เฮ้ยเฮ้ย ไกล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  ไปพุ่นนะ โอ้ พุ่น
สวัสดีครับ พลายมิ่งมงคล Channel ครับผมเดี๋ยวมาดูว่า โดนน้ำตอนเช้าๆจะดีดไหมขนาดไหนนะฮะ
พุ่นปลาสายยางแล้ว
ไม่จะเล่นน้ำนี้ไงช่วงเย็น
ฮะ
ยินไม่กินหรอก
สีเฮ็ดสไลเดอร์ตี
ใช่ใช่ใช่
สงสัยจะทำเป็น
ว่าจะทำสไลเดอร์ฮะ
สไลเดอร์เว้ยอะ อาบน้ำไหมเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาแล้วเออเออชีดวันนี้ เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วงานนี่เอาแล้วโอ้โห เอาแล้วเด้อบัดนี้ ถึกน้ำแล้วเด้อบัดที่นี่
เห็นหน้าเลย
ตูดตูดตูด โอ้โหโอ้โห ดูวิธีลง <laughs> วิธีลงของเพิ่นแหม เอา <laughs> เฮ็ดได้ยังจังสั่นฮะ ปาด หุ่น ม่วนคักเลย โอ้ ล้างหน้าให้แน่
มานี่มา
ตื่นขึ้นมาก็ล้างแน่หน้านั่น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 อย่ามาไก่เด้อว่าสั่น อย่ามาไก่เด้ออย่ามาไก่เด้อสะบอสะบอหือหือ โอ้ย
มา เด้อ มา
ปิดซะยายเอ้ยน้ำยาย
เดี๋ยว
ดินเหนียวอีกตั้งหากเด้นี่ บักยังคักเลย พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ไป พ่อนะ
พอแล้วพอแล้ว เออ คือปิดไว้แท้ผู้ใดลักปิดน้ำนี่ เอิ้น โอ้ยยยยยยยโอ้โอ้โอ้ อือ ดีดแล้วพี่น้องดีดแล้วบัดนี้ลบเด้อโตไผโตมันเฮ้ย
มาเลย
เฮ้ย
น้าไม่ใช้น้ำไม่นี่
เปิดทำแม่คือบ่เปิดเอ้ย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  โอ้ เฮ้
ถอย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 
เอาแล้วเอาแล้ว
ถอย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 
เออ เย
ไปเลย้
เป็นจังไดไทยเดี๋ยวนี้ระวังเด้อเจ้า
ไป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 
ถอยถอยถอยมาถอยมา
ไปไม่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 
บอกแล้ว
ถอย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 
ถึกน้ำแล้วเป็นไดบัดนี้
ถอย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 
เอิ้นเอิ้น เอาแล้วสะหินสะทรายสร้างแล้วบัดนี้
บ้าเรียนบ้าเรียนต้องไปไม่เอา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  เดี๋ยวคุณตา โดนไม่เลียวคุณตานะ
ไปโดนยังไม่เลี้ยวคุณตาฮะ
บอเรียน บอเรียนเลยนี่บ้า เนี่ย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 
พังเบิดละหัวน่ะเนาะ
เนี่ยเนี่ย
เออเออ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
เฮ้ย
หาช้างเลย
เฮ้ยเฮ้ย ไก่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  ไปพุ่นนะ โอ้
อย่า
รังแกหอดไก่บัดนี้เออ ไปเฮ็ดเขาเฮ็ดหยังละว่านั่น อืมอืม คือแข้ง เป็นไดเป็นไดบัดเนี่ยเออ มันคันบ่เศร้าเออ
ประมาณนี้แหละสีดำประมาณนี้แหละไม่เย็น
หื
ถ้าได้สีดำก็ประมาณนี้แหละ
ดำสุดแล้ว ฝุ่นเพิ่น
ถามเลยหนาวป่ะลูกหนาวป่ะ
คืออาบน้ำแต่เช้าแต่เด็กแท้
บ่ ทำไม
ไปอีกแล้ว
ไม่ไป
ลัดไว้เด้อ
ไปไหน จะเข้าไป ไปช่วยคุณตาไปไม่ดึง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 ลูกไม่ดึง
เออ
ไปไปไป
สายหามอีกแล้วมิ่งวะ
ไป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  นอนให้ดี
ฝุ่น
เล่นก็เล่นดี
โอ้โห
เย็นครับผมอันนี้ครับ
โอ้
ครับวันสูง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งท่าเพิ่นลงอุ่น
อยากอะไร อยากเรียนอยากเรียน
โอ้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 
ขนาดมันหดถึงมันเย็นมันเปียกไหม ไม่ใช่อะไรอะไร
มวนกำลังมวนเลยพ่อปุ่น อย่างคักเลยเอา
บอดีแล้วเอาแล้วไม่เอาไม่เอา ไม่ดึงไม่เอาไม่ดึงไม่ดึงไม่ดึง
เอาให้สุดๆไปโลด
ไม่ดึง ไม่ดึงลูกไม่ดึงไม่ดึงไม่เอาไม่เอาไม่เปล่าเปล่าเปล่า ไปดูตา ดูตาดู เอ๊ะครับ
<laughs> ระวังเด้อ
ถอยมาถอยมา
ระวังเด้อ
เข้าไปเข้าไปถอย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 
เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะครับ <laughs> คุณ
ฮะ
เออเออเอาเอา
เก็บเลย
เออ
มาเก็บมามาเก็บมา
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บมาก่อนเก็บมาก่อนเก็บมาเก็บมา เก็บมาเร็ว
เก็บเลยลูกเก็บเลย
เก็บมาเก็บมาเก็บ แฮกแฮกแฮก
พังเบิดละบัดที่นี่
ถอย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย ทำแบบนี้คุณยาย นี่ ตีเลยจังบาทแล้วมา
แทมโพลีนแทมโพลีนโอ้ ปุ่น ไปเจ้าไปจัดการเลย
ฮะ
ไปจัดการ
นี่สิ มึงก็มึงเนี่ยฮะมึงสิ ทำไม นี่บอ นี่
สุดยอดเลยมิงนี่
นี่บอ
ฮะ
ทำไปดิ โอ้ยมือ
<laughs>
นี่ยังไง นี่ของนั่น
ระวังเด้อเจ้า เห็นมิ่งไหมครับ โอ้ ต้นไม้บังเกือบมิดวะ อุ่น ทาถูเพิ่น
ของคุณยายพังไปเลยวะ เทมโพลีนบอกคือเทมโพลีนบอก
<laughs>
ไม่ใช่เทมมารีนนะ เทมโพลีน ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
เวียงเมื่อกี้ ตามด้วยเสียง <laughs> เสียงคุณตาตามมาได้ยินวะ
เป็นวะ
เออ
คุณตาตามมาด้วยเหรอ
เอา
ไม่เอาไม่เอาอย่าไปเหยียบมัน
เจอสร้างพังเนาะ
เขาทำงานอยู่ ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น
กวนคัก เสียงหยังวะเตียเสียงด่าตัว
อย่าอย่าอย่า
เสียงสวรรค์พุ่นกิน ปะกระดาษกระดาษ ทานเหรอ เดี๋ยวโทรหาตังหา เพราะว่าอยู่บ้านเรามีอยู่ คนอยู่บ้านเรามีอยู่ โอ้โห เอาอีกแล้วกองดิน เอ้ย กองดินกองนี้เอาอีก เอาอีกก้อน เอาอีกก้อนเล่นอีกก้อนครับ โอ้ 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 โอ้ย ได้ของเล่นชิ้นใหม่แล้วบัดนี้ เฮ้ย เอ้ย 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 ว่าเต้นก็เป็น โอ้ เอา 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 เอ้ย เอ้ย ปุ่น ปุ่น ว่าน่ะ นี่ เออ <laughs> จักอีหยังเนาะ เออ เอา เอา
ยกมือเลยเนาะ
<laughs> ระวังเด้อปลายคางเจ้าเด้อนั่น โอ้ พัง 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 อุ้ย
ไป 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 ไป
สุดยอดเลยค่ะ สุดยอด
ไป
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ โอ้โห สุดยอด ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะสมขออภัยด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
เบิ่งขา เบิ่งขา ไม่เอา